สวัสดีค่ะ พบพ้อกันอีกแล้วนะคะมื้อนี้เข้าสวนได้หลายอันหลายแล้วนะคะ กับฝรั่งเมียฝรั่งติดดินนะคะ อันกล้วยมาเบิ่งกล้วยนากพี่น้อง บ่ได้เข้าสวนมากก็สิประมาณ5 มื้อนี่แหละจ้า เบิ่งติล่ะค่ะ บางกินนะคะ หน่วยใหญ่ค่ะ เพราะว่าดินมันงาม ปกติหน่วยซ้ำหนิงเลยค่ะแล้วสิซิมกล้วยนากให้เบิ่งนะคะ ว่าแซ่บบ่ หน่วยนี่มันงามค่ะ เสียให้สามีซิม หน่วยนี่เจ้าของสิซิมเอง นี่ละค่ะ เดี๋ยว เกือบซ้ำแขนนะคะเนี่ย อู้ ห่วยเน่า มันหนีบกันหลาย ทางหนึ่งเดี๋ยวสิซิมเบิ่ง ฮ้อน มัน รสคล้ายๆกล้วยสุกเขียวนะคะ ส้มนิดนึง แต่ว่าแซ่บ ค่ะ สำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ หน่อพันธุ์มีหลายนะคะ <laughs> เขาสิไปเก็บบักพริกไปสวนบอนอื่นต่อนะคะ จบแค่นี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะ